นิทานไทย
นักอ่านใจคน นี่คือ ที อาร์ ค่ะ เอาล่ะพี่บึก เอาเงินซ่อนไว้ที่ไหนกันนะ
เงินอะไรอ่ะ
ที อาร์ เป็นนักอ่านใจคนที่ถูกว่าจ้างโดยรัฐบาลในการสืบสวนอาชญากรโดยเฉพาะ โดยที่เจ้าหน้าที่สืบสวนทั่วไปไม่สามารถทำได้ ใช่แล้วล่ะค่ะ นั่นแหละ ที อาร์ สามารถอ่านใจคนได้ ความสามารถพิเศษนี้ทำให้เหล่าแพทย์งุนงง และนักวิทยาศาสตร์ก็เช่นกัน เงินอยู่ในบ้านของคุณยายเขา ไปที่นั่นเลย แล้วก็ลองดูในกล่องไม้ในบ้านนะ
อะไรกัน เธอรู้ได้ยังไงเนี่ย
ฉันก็ถามตัวเองแบบนั้นเหมือนกันนั่นแหละ ตามที่เธอว่าไว้ เจ้าหน้าที่ตำรวจพบเงินในบ้านหลังนั้น
เป็นไปไม่ได้
หลังการตรวจค้นและการวิเคราะห์เสร็จสิ้นโดยทีมนักวิทยาศาสตร์ พวกเขาสรุปในท้ายที่สุดว่า เพราะที่มียีนส์แปลกประหลาดกลายพันธุ์ ซึ่งมันเข้ามาแทนที่ลำดับ ดี เอ็น เอ ของเธอ โดยทำให้เธอสามารถอ่านใจคนออกได้ แต่สมมติฐานนี้ก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่
เป็นยังไงบ้างล่ะวันนี้
รอย อย่าเริ่มเลยนะ
เริ่มอะไรกัน
นายจะขอฉันแต่งงาน และฉันก็จะให้คุณค่ากับความสัมพันธ์ของเรานะ อย่าทำมันพังเลย
ฮ่าพระเจ้ามันไม่แฟร์เลยที่เธออ่านใจคนออกอะ
ฉันรู้นะ ฉันถึงได้อุทิศตัวเองในการสร้างสังคมนี้ให้มันดีขึ้นยังไงล่ะ
เก้าสองหนึ่งรายงานจากศูนย์รหัสเจ็ดสิบเจ็ด
อะไรนะ ฉันกำลังไปค่ะ โทษทีนะรอย ฉันต้องไปก่อนแล้ว มีอะไรเหรอคะเจ้าหน้าที่บาตัน
ตั้งแต่เดือนที่แล้วมีอาชญากรรายใหม่เข้ามาพัวพันรายนี้ไม่เหมือนใครเขาเก่งเขาฉลาดเป็นกรดแถมยังไหลไปเรื่อยเราจับเขาไม่ได้แน่นอน
เขาทำอะไรเหรอคะ
เธอควรถามว่าเขาไม่ได้ทำอะไรมากกว่าเริ่มเลยนะเขาปล้นเงินจากธนาคารของรัฐไปหมดเกลี้ยงทำมันอย่างเนียนเลยล่ะธนาคารเองก็ไม่ได้ระวังเรื่องโจรเลยจนกระทั่งช่วงสายของวันตอนที่พวกเขานำเงินไปใส่ในเซฟพอเสร็จเขาก็ขโมยภาพเขียนชื่อดังของไมเคิลลอเรนซ์จากงานแสดงที่มีผู้เข้าร่วมนับร้อยเขาทำมันได้ยังไงก็ไม่มีใครรู้แล้วก็ยังมีอะไรมากกว่านั้นอีกนี่เราเรียกเขาว่าไอ้กิ้งก่าเด็กๆในงานปาร์ตี้ดันเห็นชายคนหนึ่งหลบหนีออกทางระเบียงเราก็เลยขอความช่วยเหลือในการตามหาเขา
น่าสนใจแฮะ
ไม่หรอกสิ่งที่น่าสนใจคือเขาทิ้งร่องรอยไว้ในการปล้นครั้งถัดไปเสมอ
อะไรเนี่ย
ใช่คนของเราพยายามแปลมันเมื่อชั่วโมงที่แล้วเขาจะไปขโมยมงกุฎของพระราชินีตามที่เราได้คุยกันนะ
อะไรนะ เราควรไปที่นั่นกันเลยไหม
เจ้าหน้าที่ของเราตื่นตัวกันอยู่เราจะจับเขาให้ได้คราวนี้แล้วเมื่อเราทำแล้วเธอก็ต้องเค้นข้อมูลจากเขามาให้ได้
รับทราบค่ะ
เรามาดูกันว่าเจ้านี่มันจะฉลาดขนาดไหน
อัลฟาเรียกชาลีตรงนี้ทางสะดวกทราบแล้วเปลี่ยน
บราโวเรียกชาลีตรงนี้ทางสะดวกทราบแล้วเปลี่ยน
เดลต้าเรียกชาลีตรงนี้ทางสะดวกทราบแล้วเปลี่ยน
ชาลีเรียกทุกหน่วยเปิดแสงเลเซอร์กั้นได้เลย ดูสิว่าเขาจะมาทางไหนได้อีก
อะไรนะ
อัลฟาบราโวเดลต้าเกิดอะไรขึ้น
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยปรีไปที่ห้องปล่อยแสงเลเซอร์เพื่อที่จะไปดูว่ามงกุฎหายไปแล้ว
นั่นไง
หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ฉุกเฉินขอกำลังหนุนทางอากาศด่วน
แต่มันก็สายไปแล้วไอ้กิ้งก่าหายเข้ากลีบเมฆไปแล้ว
เป็นไปไม่ได้
เจ้าหมอนี่เก่งชะมัดเลย
เจ้าหน้าที่บาตันครับเราจัดการสร้างภาพสแกนดิจิทัลของเขาได้แล้วนะครับ
กำลังไป เราได้อะไรกันบ้าง
ผู้ต้องสงสัยที่ถูกระบุตัวคือแฟรงค์พาลเมอร์ชายอายุ ยี่สิบสาม อยู่เซาท์เวสต์วัลเล่เป็นคนซักรีดครับผม
จับเขาให้ได้เดี๋ยวนี้เลยพาตัวเข้ามาที่นี่
คุณช่างเป็นคนดีจริงๆแฟรงค์
ขอบคุณนะครับเบ็ตตี้ผมพยายามแล้ว เด็กๆพวกนี้ลำบากกันมามากแล้ว มันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าจะทำยังไงพวกเขาจะได้ไม่ต้องลำบากนี่ครับรับมันไป
บริจาคมาขนาดนี้เลยเหรอคะ
มาถึงเวลาที่พวกเขาจะได้รับการศึกษาและผมจะกลับมาเดือนหน้านะครับ
ยกมือขึ้นให้เราเห็นมันชัดๆ
เออเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
นายมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดอะไรนะอะไรก็ตามที่นายพูดออกมาจะถูกใช้ในชั้นศาลได้
แฟรงค์ถูกจับกุมและถูกพาตัวไปที่สำนักงานใหญ่นั่นเขาเหรอ
ใช่แล้วดูสิว่าเขาใจเย็นขนาดไหนแทบไม่มีความกลัวให้เห็นเลย
เขาพูดอะไรบ้างไหม
ไม่เลยเธอถึงต้องเข้าไปยังไงล่ะ
รับทราบค่ะหวัดดีคุณแฟรงค์พาวเมอร์
เออสวัสดีครับผมบอกพวกเขาไปแล้วว่าผม
ไม่เป็นไรนะนี่ใช้เวลาไม่นานหรอก มงกุฎพระราชินีอยู่ที่ไหนล่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ไหนเข้าใจไหม
ทีอาถึงกับอึ้งไปเลยเป็นครั้งแรกในชีวิตเธอที่อ่านใจใครบางคนไม่ออก เป็นไปไม่ได้นะ
อะไรเหรอ
เออไม่มีอะไรค่ะเออขอบคุณมากที่สละเวลา ที ทีอาที่กำลังมึนงงก็ไปหาเจ้าหน้าที่บาตันและรายงานว่าเธออ่านใจเขาไม่ออก
แต่ทุกทีเธอทำได้นี่นะ
ใช่ค่ะฉันรู้คุณคิดถึงเรื่องแซนด์วิชไก่อยู่ตอนนี้ตอนที่เราคุยกันอยู่
เออ
แต่ผู้ชายคนนั้นฉันก็แค่ทำไม่ได้
เราตรวจบ้านของเขาแล้วเราไม่เจออะไรเลย เขามีอยู่เพียงบัญชีเดียวพร้อมกับเงินอีกนิดหน่อยเราไม่มีข้อหาอะไรยัดให้เขา
บางทีเด็กที่เห็นกิ้งก่าที่ปาร์ตี้นั่นอธิบายรูปลักษณ์เขาผิดหรือเปล่าคะ
อาจจะเป็นแบบนั้น เรารั้งเขาไว้ที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะเราไม่มีหลักฐาน แต่เธอต้องจับตามองเขาไว้ให้ดีล่ะ
เชื่อฉันเถอะค่ะไม่มีอะไรมากกว่านั้นอีกแล้วที่ฉันต้องทำ และแล้วแฟรงก์ก็ถูกปล่อยตัวทีอาเริ่มแอบตามเขา ไป ฮะเขาไปไหนแล้ว
ทีอาตามตัวเขาอยู่หรือเปล่า
ฉันตามสิคะฉันคลาดกับเขาเมื่อชั่วโมงที่แล้ว
ไม่ต้องสงสัยเลยเพชรสีชมพูถูกขโมยไปจากพิพิธภัณฑ์แล้ว
อะไรนะ แฟรงค์เข้ามามีเอี่ยวอีกแล้วคราวนี้พวกเขาสอบสวนเขาระดับสามเลยทีอาพยายามอีกครั้งแล้วก็ยังพลาดอยู่พวกเขาจึงปล่อยตัวแฟรงค์ไปข่าวที่ไอ้กิ้งก่าถูกจับนั้นแพร่สะบัดไปทั่วไม่นานนักหนังสือพิมพ์ก็ขึ้นพาดหัวข่าวไม่ใช่เพียงแค่นั้นชื่อเสียงของตำรวจเองก็เริ่มจะตกต่ำลงเมื่อประชาชนต่างล้อเลียนพวกเขาที่ถูกโจรหลอกเข้าให้ ทีอาเริ่มตามแฟรงค์ไปทุกที่ไม่ว่าเขาจะไปไหนแต่แฟรงค์ก็มักจะหายตัวไปดื้อๆบางครั้งเขาก็จะเข้าห้องน้ำสาธารณะแล้วก็ไม่ออกมาอีกเลยเป็นชั่วโมงในขณะเดียวกันก็มีการรายงานของหัวขโมยเกิดขึ้นทีอาจากไปพร้อมกับเกาหัวยิก แต่ทีอาเองก็ยังไม่ยอมแพ้วันหนึ่งเธอตามแฟรงค์ไปเธอเห็นว่าแฟรงค์เข้าไปในบ้านพักคนชรา หลังจากนั้นชั่วโมงหนึ่งแฟรงค์ก็ออกมาจากที่นั่นทีอาจึงเดินเข้าไปขอโทษนะคะผู้ชายคนนั้นที่เพิ่งเข้ามาที่นี่ พ่อแม่เขาอยู่ที่นี่หรือเปล่าคะ โอ้เขาเหรอทำไมล่ะจ๊ะนั่นคุณแฟรงค์พาวเมอร์ หญิงคนนั้นบอกทีอาว่าแฟรงค์บริจาคเงินให้แก่บ้านพักคนชราทุกเดือน ทีอาตกใจ ผู้ชายทำอาชีพซักรีดจะบริจาคเงินมหาศาลขนาดนั้นได้ยังไงกันน่ะ ฉันรู้แล้วเขานั่นเองคือไอ้กิ้งก่า ทีอาตัดสินใจที่จะเก็บมันไว้กับตัวเองจากนั้นก็ตามเขาไปต่อจากนั้นหลายวันเธอก็ได้รู้ว่าแฟรงค์คอยช่วยเหลือคนจนและผู้ยากไร้มากกว่ารัฐบาลเองซะอีก เธอตัดสินใจว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะลงลึกถึงต้นตอของเรื่อง ไง
เอ่อคุณเจ้าหน้าที่ ทีนี้ผมทำอะไรผิดอีกเหรอครับ
ฉันรู้ว่านายคือไอ้กิ้งก่า ทำไมฉันถึงอ่านใจนายไม่ได้กันนะ
ผมไม่รู้ว่าคุณพูดเรื่องอะไรอะ
โอ้จริงเหรองั้นก็อธิบายเรื่องเงินทั้งหมดที่คุณบริจาคซะสิ
ขอโทษด้วยนะผมบอกคุณเรื่องนั้นไม่ได้หรอกนะครับ
นายไม่มีทางเลือกแฟรงค์เรามีหลักฐานแสดงถึงการบริจาคเงินของนายเชื่อฉันนายจะเข้าไปในนั้นนานโขเลย จริงๆฉันจะช่วยทำให้นายได้รับการลดโทษลงได้
โทษอะไรกันครับ ผมไม่ได้ก่ออาชญากรรมซะหน่อยผมไม่ใช่กิ้งก่านะ
ถ้างั้นก็อธิบายเรื่องเงินมาซะสิ
ฮ่า ก็ได้ เจ้าของร้านซักรีดที่ผมทำงานด้วยเป็นนักวิทยาศาสตร์ เขาจ่ายเงินให้ผมทำการทดลองด้วยตนเองนะครับ อ่าแฟรงค์มันจะเจ็บนิดหนึ่งอะนะแต่นายจะต้องหลับลึกสักหน่อยจากนั้นฉันก็จะลองทำการทดลองพอฉันทำเสร็จนายก็จะตื่นขึ้นมาเริ่มกันเลยนะ ได้ครับ
อะไรนะ
ผมสูญเสียพ่อแม่ตั้งแต่เด็ก ผมใช้ชีวิตลำบากมาตลอด ผมถึงตั้งใจทำมันเพื่อช่วยคนจนและผู้ยากไร้ ด็อกเตอร์แคนการูช่วยผมไว้ด้วยเงินและผมก็ให้เขาทดลองกับผมแต่ผมไม่ได้ขโมยอะไรนะครับ
ทีอาร์ช็อกอีกครั้ง ตอนนี้เธอเริ่มจะประติดประต่อเรื่องราวเข้าหากัน ขอบใจนะแฟรงค์สำหรับการเล่าความจริง เอาไว้เจอกันนะ ทีอาร์กลับไปที่สำนักงานและเล่าทุกอย่างให้กับเจ้าหน้าที่บาตันฟัง มันมีบางอย่างซ่อนเร้นอยู่
ตามเข้าไปที่ร้านซักรีดกันเถอะ
นั่นคือสิ่งที่พวกเขาทำ เมื่อแฟรงค์ไปถึงร้านซักรีดก็เข้าไปด้านในผ่านทางประตูลับ ด็อกเตอร์แคนการูรอเขาอยู่
นายมาสาย ขอโทษนะครับผมติดธุระ ไม่เป็นไรนั่งลงก่อน
แฟรงค์นั่งลงในขณะที่ด็อกเตอร์พยายามที่จะสวมหมวกเหล็กบนหัวเขา ประตูก็เปิดอ้าออก
นี่ตำรวจหยุดเดี๋ยวนี้วางมือลงในที่ที่เรามองเห็น
อะไรเนี่ย
ทดลองกับคนอย่างนั้นเหรอเข้าใจแล้วคุณรู้ใช่ไหมว่ามันผิดกฎหมาย
มันก็ไม่ได้มีอันตรายอะไร
ทีอา
ทีอาเดินมาหาเขาและเริ่มอ่านใจของเขา เธอถึงกับตะลึงงัน
มีอะไรงั้นเหรอ
จอมวายร้ายรายนี้พยายามสะกดจิตแฟรงค์ด้วยเครื่องมือของเขา มันมีกระแสไฟฟ้าที่คอยดึงเอาสัญญาณกล้ามเนื้อร่วมประสาทหลับจำลองพวกมันขึ้นจะทำให้แฟรงค์ทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการ แถมยังเพิ่มความรู้สึกเทียมขึ้นมาอีก ในการที่จะควบคุมความสามารถของแฟรงค์น่ะ แฟรงค์ทำตามในสิ่งที่ถูกก่อตัวในร่างกายเขา เมื่อทุกอย่างจบลงพร้อมกับการปล้นของเขา เขาก็จะกลับมาเป็นเหมือนปกติเหมือนเดิม ด็อกเตอร์เก็บของที่ขโมยมาได้ โดยวางมันไว้หลังตู้เสื้อผ้าลับ จากนั้นเขาก็ปล่อยตัวแฟรงค์ออกจากภวังค์ แต่นั่นก่อนที่เขาจะลบเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ในขณะที่เขาถูกสะกดจิตอยู่
อะไรเนี่ย
ใช่ นายรู้สึกว่าอยู่ที่นี่ตลอดสินะ แต่ที่จริงแล้วนายเป็นแค่เบี้ยให้เขาเดินหมากในการปล้นเท่านั้น
เหลือเชื่อนะ
นั่นแหละฉันถึงอ่านใจนายไม่เคยได้เลยกับการปล้นหลายครั้งเพราะมันไม่มีความทรงจำอยู่ในนั้น
เป็นไปไม่ได้เธอจะมารู้
เราจะอธิบายให้คุณฟังอีกครั้งในคุกนะครับเชิญครับ
และแล้วด็อกเตอร์แคนการูจอมแสบก็ถูกจับ ห้องทดลองของเขาถูกทำลายทิ้ง แฟรงก์กลายเป็นผู้บริสุทธิ์และทางรัฐก็ได้เสนองานให้เขาเป็นตำรวจ ด้วยความที่เขามีความเมตตาต่อผู้ด้อยโอกาส มีหลายทางนะที่เราจะช่วยเหลือสังคมได้ผ่านทางวิธีการที่ผิดผิด ทีนี้ก็ถึงเวลาที่นายจะได้ทำมันแล้วล่ะ
ขอบคุณครับ ทีอาร์
คราวนี้เป็นครั้งแรกที่ทีอาร์อ่านใจของเขาออก <laughs> เขาชอบฉันสินะ
อะไรนะ
เออไม่มีอะไรหรอกนะ อยากไปดื่มกาแฟกันหน่อยไหม แฟรงก์กับทีอาร์กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ในที่สุดพวกเขาก็ตกหลุมรักกันและกัน เมื่ออยู่ด้วยกัน พวกเขาก็ต่อสู้กับอาชญากรรม ในฐานะของไอ้กิ้งก่ากับนักอ่านใจคน ทำให้สังคมสูงส่งคู่กันในทุกๆวัน